อยากมัวๆเนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดีบ่สุขุสุขคนพี่น้องเอ้ย พบพอกับซ่องสาวน้อย มุทิตาเส้นเก่าเส้นเคยเลยพี่น้องเด้อ พี่น้องมาเห็ดหยังอยู่นี่ จากบ่อนนอน อยู่ข้างในเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อสภาพมันพี่น้องทางเทิงกับสังกะสีอันเพดานอันนี้เอาบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ทางหลุมก็ฮ้อนขึ้นมาทางขางก็ฮ้อนเขาทางเทิงก็ฮ้อนลง อยู่บ่ได้พี่น้อง มันฮ้อนแห้ง
มันบอก
เฮาต้องมาพาลูกเฮาออกมานอนอยู่ข้างนอกพี่น้องเอ้ย
น้ำมันมันเหยียบนี่
หำหายเฮ็ดหยัง เฮ็ด
เหยียบ
เออล่อเหยียบ
ยังออกก่อน
หันแล้ว เฮ็ดหยังมิดมิดมิดล่อไปยังน่ะ
มิกแม็กอันนั้นมานะ
ไปเฮ็ดได้ล่อจังเหยียบมือน่ะ
ดึงมาน้องดึงมา
น้องดึงใส่
ดึงมานี่น้องดึงมา สบายดีด้วยฮะ
น้องนะหัวเสยเฮ็ดแต่อ้ายหายนะหัวเสย
นี่นะ สบายดีสบายดีอ้าวอ้าว
บ่ทันที่ใดอื้ออื้ออื้ออย่าเฮ็ดแต่น้องห้ามน้องบ่จักความลูกน้องบ่จักทีบ
นอนในร้ายมันฮ้อน อาตาตาตา
เด็กก็ได้ลูก เด็กก็ได้นอนไหมลูกสบายดีป่ะลุงไหมลูก
สบายดี
สบายดีไหมอีเลยเปลี่ยนใหม่บ่ลูกว่าเปลี่ยนบ่อนมื้อแรงนี่
สบายดี
อีเลยสิออกมานอนนอกบ่ลูกว่า
อืม ร้อนอาบน้ำ
นอนนอกนี่แหละพี่น้องเอ้ย เออเอออ้าวขี้ฝุ่น
เดี๋ยวมังอายก็สบายดีเลยเดี๋ยว
อืมมาดปักอายสบายดี ปูอันนี้นอนเลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิกางมุ้งพี่น้อง แต่จอยพันไปอาบน้ำฮ้อนแห้งบ่ว่าพี่น้องพัดลมก็เอาบ่อยู่เปิดพัดลมร้ายก็บ่ได้ ลาหน่อยต้องเป็นหวัด
เอาไปใหม่นี่
บอยลูกบอยเอ้ย
บ่รู้
สบายดีเนี่ยลูก สบายดีดีสบายดีเลย
สบายดีป้าดุ้งดู
สบายดีปะลุง
สบายดีจ้ะ
กลางคืนนะพี่น้องเด้อกล้องเลยบ่อยากอันนั้นปานใด เตรียมเสีย มุทิตานอน มุทิตาสินอนฟ้าต่อมากับเมต่อมากับพ่อ เดี๋ยวสินอนสาย ป้าป้าไปเบิ่งอันที่นอนของเมเลียบพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งบนนอนของเมเลียบ บนนอนของอีเมแห่งเพอร์เฟกต์พี่น้องเอ้ย มันอยู่บ่ได้ <laughs> มันหอนแหง ตามมาเบิ่งบ่อนอนเมเลียบพี่น้องเอ้ยอยากมันมืดได้ได้พี่น้อง อยู่กลางเดินพี่น้อง เอาเกตมาปู <laughs> แล้วว่ามือแรงแล้วสินอนหนีแล้ววะ นอนแห้ง สีอันกลางมุ้งให้มาเดี่ยวอยู่เตียงพี่น้องเอ้ย โอ้ยอยากมืดเด้อพี่น้องเด้อ พี่แหละแล้วสินอนแถวเดินแถวพี่แหละพี่น้องเอ้ยพี่ อยู่เตียงสินอนไปนำมื้อนี้มันฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแห้งอีหลีอ้าอู้ลูกพันเอาเมื่อบ่นี่ คำเมื่อตื่นตาแหละ บ่ป้าตุทีบได้อูนี่ นอนบ่ป้าป้านอนป้า นอนนอนอีแล้วนอนแม่จังกลางมุ้ง เอออยากนอนแหงป้าป้านอนป้าเอาลูกนอนก็เด้อเพียงเด้อ จะไปอาบน้ำเด้อเด้อไปอาบน้ำมาจังกลางมุ้ง ที่นอนเราคืนนี้ที่นี่แหละพี่น้องเอ๋ย ร้องทำไมลูกร้องทำไมติ้วติ้ว นี่แหละพี่น้องเอ๋ย นั่งรับเลยพี่น้อง ท่านนาเมียนมาเอาอีร้อยก่อน ทางใน อบเอาลายพี่น้องเลย นอนบ่ได้
เสื้อคือเก่า
แค่เสือคือเก่า อบเอาลายอู้บ่ไหวแคบพี่น้องเลย ต้องออกมานอนนอก นางรับปิ่นนางก็นอนควงอีก ผัดแจ้งน้อยหนึ่งก็นอนบ่ได้บัดนี้เดือนบัดซีแจ้งแจ้งแน่พี่น้องเอ้ย ออกมาอยู่น้ำอีลอยเนี่ยสิเบิ่งอีพ่อกับอีแม่ โอ้อีพ่อ บอกมาเลยอีพ่อแล้วเปิดเพลง นี่แหละพี่น้อง กลางมุง เปลี่ยนที่นอนจากคืนพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปให้เบิ่งถ้าแม่พี่น้องเอ้ยแก้เสือแก้แพ้อยู่เลยอย่าซะ เราหอนแห้งนอนตากอยู่ฮะ เด็กกูแล้วเราจะขอนอนเฮาน่ะนอนอยู่นี่เลยพวก นางนอนพี่น้องเอ้ย หากกลางมุงให้แล้ว พัดลม เป่าอยู่ ใส่ให้ก็ ใส่พัดลมให้แล้ว นอนนอกจากคืนพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนที่นอนบ่โหนสีผ่านหรือบ่พี่น้องเอ้ย เราโลดเบิ่งมืออื่นอีกเด้อพี่น้องเด้อ สอดแจ้งเสยพี่น้องเอ้ย สอดแจ้งเสยนอนเพิ่นนอนสบายบัดนี้พี่น้อง ปกติอยู่ได้น่ะสิอ้ำ บัดนี้นางนอนสบายแหละ โอ้ย ใส่แต่แพมเพิร์ส นอนหม่นบ่ลูก หืม หม่นบ่ลูกเอ้ย บ่มีมูลมอนอีก ผู้ส่งอยู่ตรงหัว โอ้ย ฮอดแหงอยู่ในนะมันก็จะได้ออกมานอนนอกเลยแหละพี่น้องเอ้ยบ่ไหว หุบหอบใหญ่ที่นอน ให้มุทิตาพี่น้อง เฮากับปูผา มาเบิ่งพี่น้องเวียกงานมื้อเช้า ตื่นสวยได้นี่นะ บ่ได้ไปโรงเรียน ตื่นมาสวยดังไฟแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ดังไฟก่อเตา หนึ่งเขา ปกติอยู่ในนั่งตื่นแล้วได้ อย่าปากเด้อให้ลูกนอนให้มันอิ่มนะ
ไปรดต้นไม้ทางนั้นก่อน
ฮะ
ไปรดต้นไม้ตรงก่อน
ใส่น้ำมันก่อน สับนี่พอ ตึบ มือนี่ปอดบ่มีถ้วยบวงล่างมีแต่บวงสองสามการ เสอะเขาบัดนี้พี่น้องเอ้ย ปกตินะฮะสิหวดหวดก่อนแต่ห้ามบ่หวดพี่น้อง นี่เหี่ยพร้อม มักเฮ็ดมือเดียว ยามมื้อเช้าพี่น้อง แล้วก็ เสอะใส่นี่แล้วก็ไปจกข้าวเย็นใส่ได้พี่น้องเอาไป เวียกแต่ละวันพี่น้องเอ้ย ตื่นมาก็สิประมาณนี้แหละ แล้วก็ซักเครื่องซักของลูก เกี่ยมข้าวเกี่ยมน้ำป้อน เพราะว่า ป้อนข้าวก็แปดโมงพู้นแหละ แปดโมงแล้วต้องได้ป้อนคันบ่ฮอดแปดโมงนางก็บ่กิน มันยังเช้า มื้อนี้ นอนเย็นมื้อนี้เธอนอนสบาย ไก่คันแล้วได้พี่น้อง ก็มาหวดนะครับขอบมัน เพื่อบ่ให้มันติดหวดพี่น้องเอ้ย นี่แหละ หวดไปเบิดก็ดี บ่ไหวนอนในนะ อุ้ย แล้วแล้วก็ข้างขึ้น ไปจกข้าวเย็นใส่บานนี้พี่น้องเอ้ย ต้องบี ใส่ข้าวเย็นเราต้องบีพี่น้องให้มันเปื่อยไวให้มันสุกไว มันใส่เป็นก้อนน้ำยังสิเป็นแผ่นอยู่คือเก่า เราต้องบีแนวนี้
มันคือยังไงอยู่เดี๋ยวเตาน่ะบ่มีควันอยู่บ่
เขาอัดเลย
โอ้ยเป็นบ้าบ่ อัดแต่เตามันบ่ทันได้ติดหมดบ่ทันได้หมักบ่ทันได้ติด
เอามันบ่มีควันเลย
มันบ่มีควันแล้วมันอยากเหมาะอะไปเจาะแพ้วมันให้มัน ไหม้ซะก่อนนั่น
เตาพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ประจำวันตื่นมาเช้าแรงพี่น้องเอ้ยหากตอนแรกเขาสิบ่ค่อยได้อุ่นข้าวเย็นดอก คันมีข้าวมาบางเทื่อก็อุ่นแต่ข้าวเย็นกิน จบพี่น้องเอ้ยหนึ่งเขา ปิดไว้พี่น้องบ้าน ก็จ่อยลงไปผูกงัว ผูกงัวแล้วเด้อพี่น้อง ได้แล้วพี่น้องเอ้ยพอๆกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไก่ ตอดกินบักกะบักโบ จักสิได้อยากกินได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ถ้วยบวงกะ ตาจอยล้างไว้ให้เลยเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันเบิดทุกคนทุกคนพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำลายเด้อพี่น้องเด้อ คือสิบ่ว่ากันเนาะ